นอกจากจะโด่งดังกับซีรีส์เคว้งและ The Deadline โดยเรื่องหลังเนี่ยก็ส่งให้เธอคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงจากเวที Asian Television Awards ครั้งที่ ยี่สิบสี่ เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ และมาถึงช่วงต้นปีนี้ นิ้ง ชัญญา นักแสดงสาวลูกเสี้ยวอังกฤษคนดังก็เพิ่งจะสวมบทยูริ เจ้าของโบแดงเส้นใหญ่ในซีรีส์เด็กใหม่ ซีซั่น สอง จนคนเกลียดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับและอย่างที่แจ้งกันไปนะครับว่าผลงานเรื่องเด็กใหม่ไปโด่งดังมากในต่างแดน โดยเฉพาะที่จีน เกาหลีใต้ รวมถึงอีกหลายชาติฝั่งตะวันตก โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นิ้ง ชัญญาเนี่ยก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราว่าจากบทนี้เนี่ยก็ทำให้เธอได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นจากหลายชาติทั่วโลกเลยทีเดียวแหละครับ
ไทยจีน ฟิลิปปินส์ค่ะ
อืม
มาเลอินโด
อือหือ
ทางเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะไปแบบทางทางนั้น
อืม
บราซิลอย่างเงี้ยค่ะ มีด้วย มีเยอะค่ะ <laughs> เยอะอยู่ค่ะ หลายหลายแดนด้วยค่ะ
หลายแดนใช่ไหม
ใช่ค่ะ หลายแดนอยู่ค่ะก็ไม่มีอะไรนอกจากขอบคุณที่ชื่นชอบค่ะ
อืม
แล้วก็จะตั้งใจทำงานต่อไปค่ะ ช่วงนี้สุขภาพก็แข็งแรงดีค่ะ เนื้องอกก็เนื้องอกก็ยังไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าอาจจะเพราะว่ายังไม่ได้ไปหาหมอด้วย เพราะว่าช่วงนี้ไปโรงพยาบาลก็เสี่ยงก็เลย ยังไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ค่ะ ก็ออกกำลังกายค่ะ weight training อยู่บ้านถ้ามีเวลา แต่ว่าช่วงนี้เหมือนจะถ่ายหนังเหมือนทุกคนแบบอั้นนะเนาะ แล้วก็อั้นมานานแล้ว แล้วก็เลยแบบว่าไม่ค่อยว่างแล้ว ก็เลยอาจช่วงนี้อาจจะไม่ได้ฟิตอะไรมากค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ฟิตมาตลอดอยู่แล้ว
อืม เออ
จริงๆแล้วก็เป็นคนไม่ไม่ค่อยอยู่นิ่งอะค่ะหมายถึงว่าแบบทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา
โดยนอกจากจะพูดถึง feedback จากซีรีส์เด็กใหม่ภาคสองแล้ว นิ้ง ชัญญายังอัปเดตเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองครับ หลังจากเมื่อปีก่อนเนี่ยมีการตรวจพบเนื้องอกในสมอง เคสหายากจนต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งเธอเปิดเผยว่าณเวลานี้ยังแข็งแรงดีและทำงานได้ปกติครับ โดยหลังจากนี้หากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่อยๆคลี่คลาย เธอจะเตรียมกลับมามีผลงานหนังถึงสองเรื่องและซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องให้ได้ติดตามกันครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ